อุปกรณ์ให้อาหารทางสายยาง ถุงใส่อาหาร สายให้อาหาร ไซริงค์ขนาด ห้าสิบ ซีซี สำลีชุบน้ำต้มสุก แก้วน้ำ แก้วยา ผ้ารองกันเปื้อน เหยือกให้อาหาร แอลกอฮอล์ล้างมือ ต่อไปจะเป็นการสาธิตการให้อาหารทางสายยาง ซึ่งก่อนให้อาหารทางสายยางนะคะ เราควรจะดูดเสมหะ เพื่อทำให้ทางเดินหายใจโล่ง ป้องกันการไอ การสำลักระหว่างการให้อาหารทางสายยางค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ อย่างแรกให้เราล้างมือให้สะอาด จากนั้นปูผ้ากันเปื้อนนะคะ ค่ะ จากนั้นเราจะมาตรวจสอบนะคะ ว่าปลายสายเนี่ยอยู่ในกระเพาะอาหารหรือไม่ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากนะคะ ก่อนการให้อาหารทางสายยาง ก่อนที่เราจะใส่ไซลิงลงไปที่ปลายสาย เราควรจะเช็ดทำความสะอาดปลายสายด้วยสำลีชุบน้ำต้มสุก จากนั้นต่อไซลิงนะคะ ที่ปลายสายให้อาหารได้เลย และเราก็จะดูดดูปริมาณอาหารคงค้างในกระเพาะอาหารนะคะ หากว่าเราดูดได้ไม่ว่าจะเป็นน้ำย่อยหรืออาหารออกมาได้เนี่ยแสดงว่าปลายสายเนี่ยอยู่ในกระเพาะอาหารนะคะ ซึ่งเราจะสามารถให้อาหารได้ จากนั้นเราควรสังเกตปริมาณนะคะ อาหารที่คงเหลือในกระเพาะอาหาร รวมทั้งกลิ่นแล้วก็สีนะคะ หากว่ามันมีกลิ่นบูด เราสามารถดูดอาหารคงเหลือในกระเพาะอาหารน่ะทิ้งได้เลยทั้งหมด แล้วให้อาหารมื้อต่อไปได้ แล้วก็หากว่ามันมีปริมาณ เยอะกว่าครึ่งหนึ่งนะคะของมื้อก่อนหน้าให้เราพักไว้นะคะ หนึ่งชั่วโมง จากนั้นเราจะมาประเมินใหม่ หากว่าอาหารน่ะมันมีปริมาณน้อยลง เราสามารถให้อาหารต่อได้ แต่หากว่าอาหารมันยังเยอะอยู่ ให้เราเว้นมื้อนั้นไปนะคะ ส่วนสีหากมีสีน้ำตาลคล้ำ หรือมีสีแดงสด เราสามารถนำผู้ป่วยเนี่ยเอ่อมาพบแพทย์ได้ทันทีนะคะ เพราะว่าแสดงถึงการที่จะมีเอ่อเลือดออกในกระเพาะอาหารค่ะ อ่าทีนี้เราตรวจสอบปลายสายแล้วนะคะ เราดูดได้น้ำย่อยนะคะ แสดงว่าปลายสายอยู่ในกระเพาะอาหารแล้ว จากนั้นเราจะเริ่มวิธีการให้อาหารทางสายยางนะคะ ค่ะ ซึ่งก่อนให้นะคะ เราก็จะมียาก่อนอาหาร ซึ่งยาเนี่ยเราจะสามารถเจอได้ทั้งเป็นแบบแคปซูลหรือว่าเป็นแบบเม็ด หากเป็นแบบเม็ดก็ให้เราบดให้ละเอียดนะคะ แล้วก็ผสมน้ำเล็กน้อย แต่หากเป็นแคปซูล เราก็แกะออกได้เลยนะคะ เราก็สามารถให้ยาก่อนอาหารในขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ ต่อไปเราจะเริ่มให้อาหารทางสายยางนะคะ ซึ่งเราสามารถใช้เป็นไซริงนะคะ ในการให้อาหาร เราอ่ะจะดึงกระบอกสูบนะคะ ออกมาจากไซริง ทิ้งไว้ แล้วก็ก่อนต่อเราจะเช็ดปลายสายนะคะ ด้วยสำลีชุบน้ำต้มสุกอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วเราก็จะนำไซริงนะคะ ต่อจากปลายสายในลักษณะนี้ แล้วเราก็ควรจะพับสายนะคะ ไว้ไม่เพื่อป้องกันไม่ให้อากาศเนี่ยเข้าสู่กระเพาะของผู้ป่วยนะคะ เพราะจะทำให้ผู้ป่วยมีภาวะท้องอืดได้ค่ะ แล้วเราก็จะเตรียมนะคะ อาหารใส่ในเหยือกให้อาหารไว้นะคะ เราจะให้ครั้งละ ห้าสิบ ซีซี เราจะค่อยๆเทอาหารนะคะ ลงไปในไซริงของเราเราก็จะค่อยๆปล่อยไปนะคะ ให้ความสูงอ่ะอยู่ระดับระดับอกนะคะของผู้ให้ แล้วเราก็ไม่ควรให้อาหารอ่ะหมดไซริงนะคะ เพราะมันจะทำให้อากาศเข้ากระเพาะคนไข้ได้นะคะ จากนั้นเราก็เติมอาหารเข้าไป ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนอาหารหมด ค่อยๆปล่อยไปนะคะ หากสมมุติอันนี้เป็นไซริงสุดท้ายนะคะ ที่อาหารจะหมดแล้ว ก็เหลือไว้ลักษณะเดิมนะคะ จากนั้นเราก็จะเป็นการให้น้ำนะคะ หลังให้อาหารเป็นการล้างสายนะคะ ปริมาณนี้ก็ขึ้นอยู่กับผู้ป่วยแต่ละโรคนะคะ หากว่าไม่มีข้อจำกัดอะไรเราก็จะให้ปริมาณ ห้าสิบ ซีซี แต่หากว่าคนไข้โรคไตเราก็จะให้ปริมาณน้อยลงจากนั้นนะคะส่วนรอบนี้นะคะ เป็นรอบสุดท้ายเราสามารถปล่อยได้เลย จนปลายอากาศนะคะ ไปที่ปลายจมูกของคนไข้นะคะ นั้นก็ปลดไซริงได้ แล้วก็ทำความสะอาดปลายสายนะคะ ด้วยสำลีชุบน้ำต้มสุกอีกรอบหนึ่ง เป็นอันเสร็จค่ะ เก็บผ้าได้นะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะเราควรจะจัดท่าผู้ป่วยศีรษะสูงนะคะ ขนาด สามสิบถึงสี่สิบห้า องศา ไว้จนกระทั่งอาหาร ให้อาหารทางสายยางหมดอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงนะคะ เพื่อป้องกันการสำลักลงปอดค่ะ สำหรับอีกวิธีหนึ่งนะคะ หากท่านใดอ่ะไม่สะดวกในการให้อาหารทางสายยางแบบไซลิง เราก็มีวิธีอีกแบบหนึ่งนะคะ จะเป็นการให้ผ่านถุงใส่อาหารค่ะ เราจะต้องมีการต่อกับสายให้อาหาร เราก็จะบีบตรงกระเป๋านี้นะคะ ให้อาหารลงมา จากนั้นปลดที่ล็อกนะคะ ให้อาหารไหลมาที่ปลายสายค่ะ ค่ะ ออกมาแล้วนะคะ ต้องระวังอย่าให้เลอะนะคะ จากนั้นก็เข้าสู่ขั้นตอนเดิมค่ะ ก็คือ เช็ดทำความสะอาดด้วยน้ำต้มสุกนะคะ บริเวณปลายสาย ซึ่งอย่าลืมว่าเราก็คือทำการตรวจเช็คปลายสายว่าอยู่ในกระเพาะอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เลยจะสามารถต่อสายให้อาหารกับสายยางได้เลยค่ะ ให้ข้อต่ออยู่ในบริเวณผ้าที่เราปูไว้นะคะ จากนั้นค่อยๆปล่อยที่ล็อกนะคะ ให้อาหารค่อยๆไหลเข้าสายยางคนไข้นะคะ ซึ่งการให้อาหารเราก็จะให้เนี่ยอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงนะคะ เราก็สามารถปรับได้เลยนะคะจะให้ปริมาณประมาณนี้นะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ เท่านี้ก็คือเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะ ก็ตอนนี้ก็คือรอให้อาหารเนี่ยหมดถุง เราก็จะให้น้ำตามเหมือนในขั้นตอนของไซลิงค่ะ ค่ะ สำหรับถุงให้อาหารนะคะ แล้วก็สายให้อาหารเนี่ยเราสามารถนำกลับมาใช้ซ้ำได้นะคะ โดยใช้ก็คือหนึ่งถุงกับหนึ่งสายเนี่ยก็คือใช้ได้หนึ่งวันเลย โดยแต่ละมื้อคือหลังหมดอาหารเนี่ยเราจะใช้น้ำร้อนนะคะ ล้างแล้วก็แขวนไว้เพื่อนำไปใส่อาหารในมื้อถัดไปค่ะ จากอาหารนะหมดถุงเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาก็คือเราสามารถให้ยาหลังอาหารได้เลย จากนั้นเราก็จะมาถึงขั้นตอนที่ให้น้ำตามนะคะ เราก็กลับมาขั้นตอนเดิมนะคะ เช็ดปลายสายก่อนต่อกับสลิงนะคะ เพื่อให้น้ำตาม ค่อยๆปล่อยสายนะคะ ที่พับไว้ ปล่อยจนสุดนะคะ อ่า แล้วก็ปลดได้นะคะ เช็ดปลายสายด้วยสำลีชุบน้ำต้มสุกอีกครั้งหนึ่งค่ะ จากนั้นก็ปิดปลายสายให้เรียบร้อยนะคะ เป็นอันเสร็จการให้อาหารทางสายยางค่ะ